สวัสดีครับ วันนี้มา ดูรายละเอียดของน้ำมันเครื่องกันดีกว่า สำหรับมือใหม่นะครับ มือเก่าก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ ก็คือ น้ำมันเครื่องของ Lambretta เนี่ยครับ จะดูยังไงว่าจะเหมาะกับรถเรา อันดับแรกไปดูที่คู่มือก่อน คู่มือจะบอกว่าให้ใช้เบอร์ สี่สิบ นะครับ เบอร์ สี่สิบ ดูตรงไหนของน้ำมันเครื่อง มันจะเขียนแจ้งไว้อยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้จะเป็น ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ตัวเลขหน้า เป็น บ่งบอกว่า ใช้ใน ที่อากาศติดลบได้ แต่ประเทศไทยก็ไม่ต้องดูก็ได้ จะมีผลตอนสตาร์ทเครื่องตอนเช้าๆครับ ก็คือน้ำมันจะ ไหลลื่นดีกว่าเบอร์ที่เลขมากกว่าตัวเลขหน้านะ ส่วนตัวเลขหลัง ยิ่งตัวเลขเยอะยิ่งหนืด ยิ่งตัวเลขน้อยก็จะยิ่ง หนืดน้อยกว่า หรือใสกว่า ของ Lambretta ก็ใช้เบอร์ สี่สิบ นะครับ ก็คือตรงนี้ อ่า อีกแบรนด์หนึ่งก็มี นี่ก็จะใช้ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ต่อมาเป็นเกรดน้ำมันเครื่องนะครับผม ว่า ดีที่สุดก็คือเป็น fully synthetic ก็จะใช้คำนี้ เพราะว่ารถ Lambretta ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว ของอีกยี่ห้อหนึ่งก็จะเป็น fully synthetic เหมือนกัน แนะนำเป็น fully ขึ้นไปนะครับ แต่ค่ายบางค่ายเขาก็จะ มี ของ Liquid ก็จะเป็น เอ่อ Synthetic Technology Synthetic Technology อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ผมก็เคยใช้มาก่อนหน้านี้ ใช้งานได้ครับ สี่พัน โล ก็ น้ำมันเครื่องก็หายน้อยครับ เพราะว่าของทาง Liquid เนี่ย เขาจะอยู่ที่เยอรมัน แล้วกฎหมายของเขาคือถ้าเป็นกรุ๊ปน้ำมันที่สูงๆอ่ะ ถึงจะเป็น fully synthetic ได้ คือเป็นที่กรุ๊ปสี่กับกรุ๊ปห้า ต้องเป็นเบสพวกนี้ขึ้นไป ถึงจะเป็น fully synthetic ได้ ก็จะเป็นพวกฉลากแดงอะไรเงี้ยครับ โมโตเรสอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นพวกสีเทาสีเขียว เขาจะเป็น Synthetic Technology อันนี้ก็คือจะเป็น กรุ๊ปของน้ำมันที่ พรีเมียมกว่า ก็จะใช้คำนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็น ค่า เอ พี ไอ นะครับ เป็นมาตรฐานปิโตรเลียมของทางอเมริกานะครับ ก็จะมี หลายรหัสเหมือนกัน ปัจจุบันก็จะเป็น เอส เอ็น เอส พี ก็จะดูที่ตรงนี้ ข้างหลังก็ได้ตรงนี้ครับ มันจะเขียนว่า เอ พี ไอ เอส พี อันนี้คือสูงสุดแล้วในปัจจุบันที่ใช้กันอยู่ เอส เอ็น Lambretta ก็ใช้ได้นะครับ ต่อไป อันนี้มาตรฐาน ค่ามาตรฐานของปิโตรเลียมของทางญี่ปุ่นนะครับ จาโซ จะเป็น เอ็ม เอ สอง ถึงจะใช้กับ Lambretta ได้นะครับ มันจะใช้กับรถเกียร์ก็ได้ รถที่ คลัตช์อยู่ในน้ำมันเครื่อง เช่นเวฟ เช่น จักรยานยนต์ที่ใช้โซ่ ส่วนถ้า เป็นสายพาน ใช้ เอ็ม บี ตรงรุ่น เขาว่ากันว่า มันจะลื่นกว่า เดี๋ยวมาลองกัน ในการเปลี่ยนถ่ายครั้งหน้านะครับ เดี๋ยว มาบอกความรู้สึกเป็นยังไงกันบ้าง ก็ประมาณนี้ครับ ที่ดูกัน นอกกล่อง หรือนอกแพคเกจจิ้งว่าเราเลือกซื้อยังไง ต่อมาเชิงลึก จะเป็น Data Sheet ครับ อันนี้หากันได้ตามเว็บไซต์ ชอบแบรนด์ไหนก็ใส่ ชื่อผลิตภัณฑ์ครับ แล้วก็ search กันเลย อย่างเช่น Duckham แล้วก็เว้นวรรค Data Sheet เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาครับ แล้วค่าต่างๆดูยังไง ที่ผมเลือกใช้นะ
ค่าแรกที่ผมดูนะครับก็คือค่า viscosity ที่ ร้อย องศานะครับ ก็จะเป็นอยู่ในส่วนนี้นะครับ ก็คือเรามาดูว่าการไหลของน้ำมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้จะบอกที่ สิบสี่จุดสาม นะครับ ในของ Eni แล้วก็ ของ Duckham ที่ ร้อย องศาก็อยู่ที่ สิบสี่จุดแปด อะไรประมาณนี้ ผมก็เลือกประมาณนี้ครับ สิบสี่ บวกลบได้ ไม่มี ไม่มีปัญหา ต่อไปจะเป็นค่า viscosity index นะครับ ก็คือเป็นดัชนีความหนืดนะครับ คำนวณจาก viscosity ที่ สี่สิบ องศามาเป็น ร้อย องศาเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน ยิ่งตัวเลขมาก ยิ่งเปลี่ยนแปลงน้อยครับ ถ้าเลข น้อยจะเปลี่ยนแปลงมาก ก็คือยิ่งเยอะยิ่งดีครับ ต่อไปก็จะเป็น Flash Point นะครับ เป็นจุดวาบไฟนะครับ ของแต่ละยี่ห้อ ของ Eni ก็อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง องศา ส่วนของ Duckham จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็จะสูงกว่านะครับ ก็เลือกเอานะครับ ส่วนตารางนี้เป็นตารางที่ผมรวบรวมข้อมูลมานะครับ ของ Data Sheet ของแต่ละแบรนด์นะครับ ที่ผมได้เคยลองมาก็มี Motul เจ็ดพันหนึ่ง ตั้งแต่พันโลแรกนะครับ แล้วก็ใช้มาประมาณสองรอบ แล้วก็ค่อนข้างลื่นมาก ลื่นที่สุดแล้วที่เคยใช้มานะครับ แต่ราคาสูงไปหน่อย แล้วก็พอใช้ไประยะประมาณ สองพัน โลมันก็เริ่ม drop แหละ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ แรกๆนี่ลื่นสุดๆไปเลย ต่อมาก็เป็นของ Motul เอ้ย Liqui Moly นะครับ จะเป็นตัว เอ็ม บี ตัวสีเทา ก็ใช้ดีนะครับ Data Sheet ก็ประมาณนี้ ก็ปัจจุบันก็ยังใช้เป็นของ Eni อันนี้ก็ลื่น ลื่นน้อยกว่า Motul แต่ราคาถูกกว่าเยอะเลย สามร้อย บาทต่อลิตร แล้วก็เดี๋ยวรอบถัดไปก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น Duckham ก็ถ้ายังไงก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆในการตัดสินใจนะครับ แล้วก็มือใหม่ในการเลือกซื้อของตัวน้ำมันเครื่องว่าเลือกซื้อยังไงของมาใช้กับรถ Lambretta ของเรานะครับ จะได้แบบอยู่ไปยาวๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ